การนะครับ ก็ท่านสั่งให้ทำการสืบสวนในทางลับนะครับ แล้วก็ให้ปรากฏหลักฐาน เพราะอย่าไปเชื่อว่าหนังสือร้องเรียนจะเป็นข้อมูลที่เท็จจริงยังไงเราไม่ทราบอาจเป็นการกลั่นแกล้งก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับ ซึ่งท่านสั่งว่าให้ทำงานด้วยความตรงไปตรงมานะครับ ใครผิดก็ว่าตามผิดถ้าเขาไม่ผิดก็อย่าไปว่าเขาอย่าไป ใส่ร้ายเขานะครับ แล้ว ก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะทำงานครั้งแรกเลยนะครับ ก็มีแค่6คนนะครับ6คน ซึ่งแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ เราแบ่งเป็น2ส่วนหลักนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือชุดวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเคสเนี้ยมันเป็นเคสเรื่องของการเงินนะครับ การเงินนั้นเราต้องมาวิเคราะห์การเงินทั้งหมดนะครับ ส่วนที่2ก็คือเคสคนที่ลงหน้างานนะครับ ซึ่งคนทราบก็คือผู้กองต่อนะครับ ซึ่งพอวิเคราะห์ข้อมูลเราเจออะไรประเด็นอะไรเกี่ยวข้องกับใคร เราก็ตั้งโจทย์ให้กับผู้กองต่อนะครับ ว่าให้ไปหามาหน่อยว่าคนนี้ทำหน้าที่อะไรในวัด คนนี้เกี่ยวข้องยังไงกับเจ้าวาดนะครับ เจ้าวาดมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับ ติดตามสะกดรอยติดตามนะครับ ดูว่า ทั้งอรัญญวันหรือเจ้าวาดเนี่ยมีความปฏิสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ซึ่ง จากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ก็เราติดใจเชื่อว่า เจ้าวาดเนี่ยใช้เงินวัดนะครับยักยอกเงินวัด มาเป็นของส่วนตัวแล้วไปใช้ในกิจการที่ไม่เหมาะสมส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไปโอนให้กับ อรัญญวัน นะครับ หลังในส่วนของอรัญญวันเองไม่ได้เงินเนี่ย โดย ส่วนมากเงินก็จะถูกเอาไปเล่นการพนันนะครับ นี่คือที่มาของคดีนะครับครับ
ครับ ท่านได้เห็นชาร์ตนะครับ ที่ กองกำกับการ 5 บกป.เขาเริ่มต้นในคดีนี้วันที่เราแถลงวันแรกเนี่ยท่านจำได้นะครับอย่างที่ท่านผู้กำกับพูดนะครับเรา point ไปที่ปี 64 นะครับแต่ภายใน 7 วันเนี่ย ทางทีมสอบสวนนะครับ โดยทางบก.ปป.นะครับผู้รับผิดชอบดูสำนวนเนี่ยเขาขยายผลเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูตัวเลขวันนั้นเนี่ยที่เราแถลงวันแรกเนี่ยคือ300กว่าล้านแต่วันนี้มันไม่ใช่นะครับมันมีตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปที่มันมหึมามากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเชิญทางบก.ปป.ครับ
เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนของ การสอบสวนนะครับซึ่งลงลึกในรายละเอียดเรื่อง บัญชีธนาคารทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เราพบบัญชีธนาคารของบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยของวัดและมูลนิธิ จำนวนทั้งสิ้น51บัญชีนะครับ ส่วนของ บัญชีส่วนตัวของเจ้าอาวาสเองเนี่ยมีทั้งหมด21บัญชีครับผมส่วนของอรัญญวันเนี่ย พบบัญชีทั้งหมดเนี่ย12บัญชีนะครับซึ่งเรา มุ่งไปที่ เงินหมุนเวียนของอรัญญวันซึ่งเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับก็สุดท้ายเนี่ยเราพบว่าตั้งแต่ปี 59 เนี่ย ที่ตรวจบัญชีเจอนะครับมีเงินหมุนเวียน ทั้งหมดกว่า 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่ง พบว่ามีช่องทางในการ รับเงินเนี่ยมี4ช่องทางเป็นหลักนะครับคือ 1เป็นการฝากเงินสดเข้าบัญชีนะครับ 2รับโอนเงินจากอดีตเจ้าอาวาสโดยตรงนะครับ 3รับโอนเงินจากอดีตพระเอกพจน์นะครับแล้วก็ 4รับโอนเงินจาก นายชัดชัยศรีเลี้ยงครับผม ขออนุญาตเรียนครับ
ครับอันนั้นก็คือในรายละเอียดเงินนะครับที่ผมเรียนว่าเราพบ ความผิดปกตินะครับที่จะยืนยันได้ว่าไม่สอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาที่เราจับไปแล้วก็มีการมอบตัวตั้งแต่วันแรกนะครับอันนี้คือการขยายผลของ ทางกองปราบปรามแล้วก็ทางทีมบก.ปป.นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านผู้การบก.มีอะไร เพิ่มเติมไหม กองปราบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้างั้นผมขออนุญาตต่อมาซึ่งผมเชื่อว่า สื่อมวลชนคงอยากรู้นะครับว่า แล้วเงินรายได้ทั้งหมดที่เข้ามาที่วัดเนี่ยมีเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นมิติที่ เราไม่ได้ทำหน่วยเดียวเราทำหลายหน่วยนะครับและอีกคำถามหนึ่งเนี่ยซึ่งผมอยากจะให้ตอบทางทีมบก.ปป.คือในเรื่องของการฟอกเงิน นะครับเราได้ส่งรายชื่อผู้เกี่ยวข้องสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการทุจริตในเคสเนี้ยไปที่ท่านเลขาปปงนะครับซึ่งท่านเลขาปปงก็สั่งทีมในการดำเนินการตรวจสอบระบบนะครับการรายงานธุรกรรมจากสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเฉพาะตัวอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็คุณอรัญญวรรณรวมถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องที่ถูกดำเนินคดีไม่ใช่เฉพาะคดีนี้ในคดีอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยการพนันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ตัวแทนของทางปปงได้ชี้แจง คร่าวๆนะครับว่าเขาตรวจเจออะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินแล้วก็ความสัมพันธ์ทางการเงินกับกลุ่มที่ทางบก.ปป.ได้ส่งไปเชิญครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ เคสนี้ก็ไม่ใช่เคสแรกนะที่เราได้บูรณาการร่วมกันนะฮะ ซึ่งเคสนี้นี่ ปรากฏว่า อันดับแรกที่ผมเราจะต้องพิจารณาก่อนคือว่า เจ้าอาวาสเนี่ย กระทำความผิดมูลฐานอะไรอย่างที่น้องๆสื่อมวลชนได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า เจ้าอาวาสก็คือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเขา ท่านไปกระทำความผิดฐานเอาเงินวัดอะไรต่างเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานอันเป็นความผิดมูลฐานวงเล็บ 5ตามกฎหมายฟอกเงินนะฮะ ทีนี้พอเป็นความผิดมูลฐานปั๊บเนี่ยสิ่งที่ปปงจะต้องทำต่อไปก็คือว่า มอบหมายเจ้าที่ให้ตรวจสอบธุรกรรมและทรัพย์สินนะ ซึ่งเคสนี้เนี่ยปรากฏว่า ความผิดมูลฐานเจ้าที่ดูข้อมูลก็คือ ชัดพอสมควรพยานหลักฐานนะฮะก็จะนำเข้าคณะกรรมการธุรกรรมคราวต่อไปนะเพื่อมอบหมายพนักงานเจ้าที่ตรวจสอบธุรกรรมในเชิงลึกนะฮะ ทีนี้ในส่วนการประสานงานกันระหว่างปปงกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอย่างที่ท่าน ผู้ช่วยปปทพูดเมื่อกี้นั้นปรากฏว่า เรานะคือปปงนอกจากว่าจะดำเนินการตรวจสอบธุรกรรมทรัพย์สินและก็ยึดทรัพย์แล้วเนี่ย ยังสนับสนุนข้อมูลเนี่ยเพื่อดำเนินการตามความผิดมูลฐานเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นความผิดมูลฐาน เราก็เข้าไปดูในฐานข้อมูลเนี่ยที่ทางบก.ปปป.ขอไปเนี่ย ว่า ทางเจ้าอดีตเจ้าคุณแย้มเนี่ยมีธุรกรรมเชื่อมโยงกับใครบ้างเนี่ยซึ่งปรากฏว่า ในฐานข้อมูลคือต้องเข้าใจก่อนนะว่าฐานข้อมูลของปปงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ธนาคารเนี่ยแต่เป็นว่าเป็นที่กฎหมายกำหนดว่าผู้มีหน้าที่ต้องรายงานนะจะต้องรายงานเข้ามาที่อยู่ในเกณฑ์นะเช่น ธุรกรรมเงินสดตั้งแต่2 ล้านบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยโอนเงินทาง mobile banking 700,000 บาทขึ้นไปอย่างเนี้ยธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลมาที่สำนักงานปปงนะ ทีนี้จากการตรวจสอบรายชื่อนะผู้กระทำความผิดก็คืออดีตเจ้าคุณแย้มและผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์เนี่ยปรากฏว่าพบธุรกรรมทางการเงินนะระหว่างผู้กระทำผิดและผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์นะซึ่งมีธุรกรรมการเงิน มีจำนวนมากพอสมควรนะเราก็ได้เอาข้อมูลต่างๆนี้นะให้ทางบก.ปปป.ไปวิเคราะห์ต่อเพื่อไล่สายต่อว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับ การกระทำความผิดนี้บ้างนะอย่างที่เรียนว่าเมื่อหลังจากนั้นหลังจากที่ปปงเข้าไปดำเนินการมอบหมาย พนักงานเจ้าที่ตรวจธุรกรรมแล้วเนี่ยเราได้ทำการตรวจสอบเชิงลึกต่อไปนะ คือปัจจุบันนี้เราก็ทำเป็นวงๆก่อนเนี่ยตอนนี้วงที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์คือวงหนึ่งก่อนเนี่ยแล้วก็ขยายไปวงสองวงสามไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ากฎหมายปปงอย่างที่เรียนว่านอกจากตัวผู้กระทำความผิดแล้วเนี่ยให้อำนาจสำนักงานปปงเนี่ยในการเข้าไปตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้กระทำความผิดนะซึ่งเป็นอำนาจที่กว้างมากนะเพราะฉะนั้นที่ขอข้อมูลไปเราพบข้อมูลนะเราก็ส่งให้ทางบก.ปปป.เป็นคนวิเคราะห์ต่อไปครับ
ครับในส่วนของปปงเนี่ยเขาจะสโคปนะครับเฉพาะเงินที่ผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์แล้วก็เป็นการโอนโดยสถาบัน ทางการเงินที่รายงานธุรกรรมมานะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะสับสนกับยอดเงินรวมที่วันนี้ทางทีมกองปราบแล้วก็ทางปปงเขาพบนะครับว่ามันมีเงินหมุนเวียนมา 2,000 กว่าล้านแล้วมีเงินขาเข้านะ1,000 กว่าล้านนะครับเขาเนี่ยจะตรวจสอบเฉพาะรายงานธุรกรรมนะครับผมทราบมาว่าน่าจะสอดคล้องนะครับเฉพาะแค่ปี2ปีช่วง64 65 66เนี่ยเจอประมาณสัก400กว่าล้านแล้วยังเจอทรัพย์สินอีกหลายรายการมากที่มีการผ่องถ่ายเงินไปซื้อไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะชี้แจงต่อไปนะครับอันนี้คือภาพรวมของการดำเนินคดีนะครับและในเรื่องของกฎหมายฟอกเงินนะครับ ต่อไปผมจะขออนุญาต มาตอบคำถามในส่วนที่สื่อมวลชนอยากจะรู้นะครับแล้ววัดไร่ขิง มีรายได้เท่าไหร่ รายได้เข้ามากี่ช่องทางแล้วการบริหารการจัดการเขาเป็นอย่างไรนะครับในส่วนนี้เนี่ยสำนักงานปปท.เองเราได้รับ นโยบายการสั่งการจากท่านรองภูมิธรรมนะครับท่านเลขาปปท.นะครับให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบนะครับเข้าไปช่วยดูในเรื่องของการบริหารการจัดการให้เกิดความโปร่งใสนะครับให้ ศรัทธาในเรื่องของพุทธศาสนาไม่สั่นคลอนนะครับเราจึงมีการบูรณาการร่วมกับทางสตง.นะครับทางสำนักพุทธเข้ามาในส่วนสำนักงานปปท.นะครับเราใช้มาตรา 58/2 ในการขับเคลื่อนนะครับเข้าไปตรวจดูทั้งหมดนะครับ เราพบว่าวัดไร่ขิงมีรายได้หลายช่องทางมาก นะครับมีรายได้หลายช่องทางมากเราพบผมขออนุญาตแบ่งเป็น2บัญชีนะครับปปท.เรารับมาในส่วนของบัญชีวัดสตง.รับไปในส่วนของบัญชีมูลนิธินะครับในส่วนของบัญชีวัดเนี่ยเราพบความผิดปกติ หลายรายการ นะครับหลายรายการซึ่งน่าจะเป็นการทำบัญชีที่ไม่โปร่งใส นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องของ การเช่าร้านค้านะครับซึ่งมีงานประจำปีด้วยอะไรด้วยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยวัดมีรายได้ประมาณสัก30 ล้านนะครับปรากฏว่าเมื่อก่อนมีการนำเงินนะครับเข้าบัญชีมีธนาคารมารับ ปรากฏว่าในช่วง ตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมาเนี่ยเงินเนี่ยไม่ได้มีการปฏิบัติตามกระบวนการเช่นที่ทำกันมา มีการเอาเงินสดทั้งหมดโดยเฉพาะไปท่านเจ้าอาวาสนะครับปรากฏว่าเราพอยตั้งแต่ 63 ถึง 67 เนี่ย เงินที่นำไปให้กับท่านอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยประมาณสักเกือบ200 ล้านนะครับซึ่งเราต้องตามต่อว่าเงินไปไหน นะครับอันนี้คือความสงสัยที่1ความสงสัยที่2ก็คือในเรื่องของเงินกฐินนะครับเช่นเดียวกันนะครับเข้าไปในช่องเจ้าอาวาสเช่นเดียวกันนะครับประมาณสัก20 ล้านซึ่งปรากฏมีการถอนที่จะต้องติดตามต่อว่าถอนไปไหน นะครับถอนเอาไปทำอะไร นะครับ ไม่มีการเข้าบัญชีนะครับในส่วนที่3ก็คือในส่วนของ วัตถุมงคล เช่นเดียวกันนะครับเขาจะเป็นโมเดลแผนพฤติกรรมเดียวกันเลยนะครับคือมีการนำเงินไปแล้วมีการ ใช้ที่ไม่ปรากฏหลักฐานในทางบัญชี นะครับสุดท้ายก็คือในเรื่องของร้านค้าสวัสดิการซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ปรากฏตามข่าวนะครับว่าจะมีผู้เกี่ยวข้องอีก2คนนะครับซึ่งเป็นสามีภรรยาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เราก็พบนะครับว่าที่มาที่ไปในการทำร้านค้านะครับการไหลของเงินที่ได้จากร้านค้าสวัสดิการเนี่ย เป็นที่ต้องสงสัยนะครับว่าเงินไปเข้าบัญชีคนที่เกี่ยวข้องได้อย่างไร ตรงนี้มันจะพันนะครับเข้าไปสู่ภารกิจอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าของบก.ปป.และทีม กองปราบที่จะต้องติดตามในส่วนของทรัพย์สินนะครับที่เราเห็นตามภาพข่าวเนี่ยว่ามันไปที่ใครบ้างซึ่งคำถามเนี่ยจะเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศและสื่อมวลชน อยากรู้นะครับว่าวัดจะติดตามทรัพย์สินที่มันหายไปเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือภารกิจของทีมแต่ในส่วนของสำนักงานปตทนะครับเราขับเคลื่อนในส่วนของรายได้ที่เข้ามาอย่างที่ผมบอกนะครับพบความผิดปกตินะครับซึ่งเราจะต้องตรวจสอบในเชิงลึกต่อไปนะครับทีนี้มันจะมีส่วนหนึ่งในส่วนของมูลนิธินะครับซึ่งตรงนี้ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเข้ามาช่วยดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญท่านผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะครับชี้แจงในประเด็นนี้ครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับหลังจากที่ทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ได้รับการประสานนะครับท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านก็สั่งการ ว่าเรื่องวัดไร่ขิงอยู่ที่ นครปฐมนะครับก็เป็นเขตพื้นที่ของ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่3นครปฐมนะครับ ทางสทพ.3นะครับก็ได้จัดทีมนะครับเข้าร่วมประชุมกับทาง ทีมงานนะครับซึ่งก็รับนโยบายทั้งเรื่องในส่วนของ การตรวจสอบเพื่อการดำเนินคดีและก็การจัดการเพื่อให้ศรัทธาของวัดกลับคืนมานะครับ ทางทีมได้รับมอบหมายในเรื่องของการตรวจ เรื่องของมูลนิธิของวัด เรียนอย่างนี้ครับวัดมีมูลนิธิ3มูลนิธินะครับก็คือ มูลนิธิหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับมูลนิธิพระอุบาลีคุรุปมาจารย์นะครับแล้วก็มูลนิธิ วัดไร่ขิง อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นโรงพยาบาลนะครับ3มูลนิธินะครับ ซึ่งใน3มูลนิธิ นี้เนี่ยมูลนิธิที่มีเงินในปัจจุบันเนี่ยมากที่สุดนะครับก็คือมูลนิธิ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ สำหรับมูลนิธิ ของเมตตาประชารัฐก็จะมีอยู่66ล้านในปัจจุบันนะครับแล้วก็มูลนิธิของพระอุบาลีก็จะมีอยู่19ล้าน เราได้พบว่า ประธานมูลนิธิก็คืออดีตเจ้าวาดนะครับได้กู้เงินนะครับได้ยืมเงินจากมูลนิธิวัดไร่ขิงเนี่ยไป35